โอ้ย คือสิไปใช้ก้อนนี่นะลืมถามเลย
ว่า ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน
โดย
อ๋อไปยังโรงเรียนนะ
ไปซื้อแนวกิน
อ๋อซื้อแนวกิน
โดย
คือกันเนาะอ่า
โดย อีกอย่างเราไปผู้เราก็ย้านบ่ได้กลับมาเป็นคือเก่า
อ่า อืม
และอีกอย่างก็ย้าน โอ๊ย หลายอย่าง
แบบอันตอนไปตอนแรกเอ่อเพิ่นนี่น้องคิดอะไรเนาะแบบ
คิดย้าน
ความคิดในหัวเลยตอนน่ะ
ย้านบ่ดี ย้านบ่กลับมาเป็นคือเก่า ย้านตัดแข้งตัดขาอิหยัง
คิดอ่าสารพัดเลย โดยกราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุหูสุคนเนาะอ่าบ่ว่าสิเป็นพ่อพี่น้องทั้งพังลาวพังไทย ทางต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวเวียดบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มาพบมาพ้อเนาะครับบ่าวเวียดในมื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ยก็อยู่ที่ อ่าบ้านนาเพกเนาะทางเข้าเลยล่ะพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะกำลังว่าสิเข้าไปหาทางน้องโมเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย ก็พอดีว่าจังใดพ่อน้องเพิ่นนะในระหว่างเดินทางพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้เนาะอาจักเพิ่นสิไปทางใดดอกเนาะ อ่าว่าสิเข้ามาเยี่ยมมายามพัด เพิ่นสิไปเยี่ยมไปยามก่อนล่ะบ่หรือจังใดเนาะพ่อพี่น้องเนาะ อ่าตัวเพิ่นไปได้แล้วได้บาทนี่เนาะ อ่าคักแน่ลีบาทนี่เอาสบายดีน้องโม <laughs> เป็นจังไดบาทนี่ไปได้แล้ว
ไปได้แล้ว
อ๋อจักมือแล้วน้องจักมือเลยไปได้นี่
สี่ห้ามื้อแล้ว
สี่ห้ามือเลย
โดย
โอ้ เสียงว่าปกติ
ปกติ
โอ้คักคักคักบัดนี้เนาะ
โดย
แต่ก่อนนี่เห็นจังใดใช่แต่ขาค่ำอ่า
โดย ใช่ค่ะ
มามื้อนี้รถจังใดพ่ออยู่ในอ่า ระหว่างทางพ่อพี่น้องเอ้ยพอดีทางแยกเข้ามาเลยแหละเนาะ
โดย
อ่าทางแยกเข้าบ้านน้องหมูเพิ่น บ้านนาแพกพ่อพี่น้องเอ้ยคือ เฮาว่าเฮาหยังก็ได้ปกติแล้วติบัดเนาะอ่า
โดยปกติเขายังบ่ชัด
ยังบ่ชัดปานใดเนาะอ่า
โดย
เบิ่งเนาะคือยังเว่าแบบว่าจังไดแบบยังออกบ่แจ้งปานใด
โดย
อ่า อ่าอ่าแบบว่าแล้วมันอย่าเข่งอย่าหยังนะเพราะฉะนั้นมัน
มันบ่ได้เข่ง
บ่ได้เข่งบ่หยังเลย
โดย หรือว่าเราบ่มีแข้วบ่มันจั่งเว้าแบบว่าบ่ชัดนะ
อ่า
หรือว่าแนวใด
มื้อใดจะน้องอานัดกับหมอเพิ่น
นัดน่ะว่าวันที่เจ็ด หากแต่บ่รู้ว่าสิได้ไปหรือบ่ เพราะว่าทางบ่เตียงเพิ่นก็คาเวียก
อ่า
เพิ่นก็ว่าได้โทร แต่บ่รู้ว่าโทรได้หรือบ่ เพิ่นว่าให้โทรเลื่อน
อ่า
ที่นั่น
อ่าอ่าอ่าวันที่เจ็ดใกล้สิมาฮอดนี่บ่
เพราะว่า โดย
อ่าโดยโดยคือวันที่เจ็ดเนาะอ่าสิคันว่า ทางไอ้เตียงว่างว่าซั่นซะคันคือไอ้เตียงว่างคือได้เข้าไปพุ่น
โดย แม่น แต่แน่ๆบ่เตียงบ่ว่าง เพิ่นไปปลงศพยาท่านบ่หรือ
แม่นอย่าอย่าพ่อเนาะอยู่บ้าน
จั่งใด โดยยาพ่อ
อ่าซอกว่างพ่อพี่น้องเอ้ย
โดย
แต่ก็พอดีมื้อเดียวกันเลยเนาะน้องเนาะอ๋อปัญหาใหญ่เลยเฉพาะพี่น้องเอ้ยแต่คืออ่าเลื่อนแบบมามื้อหนึ่งสองมื้อก็ได้อยู่แล้ววะเนาะ
แม่น โดย ก็ยังบ่รู้ว่าเตียงเป็นคนโทร
อ่าคือทั้งน้องโมนี่บ่ได้โทร
บ่ได้โทร
โอ้ยเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
บ่กล้าเว้านำเพิ่น
โด
ก็เลยให้บ่เตียงโทร แต่ก็บ่รู้ว่าได้หรือบ่
คืออ่าน้องโมนี่บ่ได้เว้ากับแพทย์กับหมอ
โดย
อ่าคือมีแต่ทางไอ้เตียง
แม่น เพราะว่าเราก็เว้ามันบ่คล่องปานใด ย้านแบบว่าบ่เข้าใจกัน
อ่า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 ที่หลักๆคือแมงขี้นาคพ่อพี่น้องเอ้ยอยู่นี่เนาะตอมกล้องอยู่บินวิบวิบอยู่โอ้ยคือสิไปไสก่อนนี่น่ะลืมถามเลย
ว่า ไปดงเห็น
ไปดงเห็น
โดย
อ๋อไปยังดงเห็นนะ
ไปซื้อแนวกิน
อ๋อซื้อแนวกิน
โดย บ่มีแนวกิน
อืม คือกินหยังแน่เท่าใดเนาะ
กินได้แต่ปลา
ปลา
โดย
อ่าปลากับปลานิล
โดย
อื
ปลานิล
มแบบปลานิลนี่แบบมากินแบบง่ายกว่า
แม่น
อ่านั่นล่ะ
ปลาบ้านเราน่ะมันก้างหลายก็เลยยังบ่อยากกิน
ก้างลาย
โดย
อ่ายันคาคอติดคอก็ว่าไปเนาะอ่านั่นล่ะ
แม่น ก็เลยซื้อปลานิลมาใส่ตู้ไว้
สิมันไม่ใช่ตัวไว้
โดย
คืออ่าในการกินนี่เรากินได้สะดวกหรือเปล่าเนาะคือข้าวเหนียวหรือบ่ชั่วโมงนี้
ก็ ก็บ่กินข้าวจ้าวคือเก่า
ข้าวเจ้าคือเก่าเนาะ
โดยแม่น
ต้องต้องต้มบ่ต้มให้มันละเอียดบ่
บ่หุง
ปรุงเอาธรรมดาอ่า
แม่น
อ่าอ่าอ่าก็เองใครแน่เนาะยืนก็มันยืนเบื้องอ่ะปาดเอาซ้ำมาจากเนาะ
<laughs> บ่ บ่ได้เจ็บแล้ว
บ่เจ็บแล้ว
โดย
อ๋อแสดงว่าให้เล่นก็เล่นได้บัดนี้
แล่นนี่ยังบ่ได้
ยังบ่ได้เนาะแต่ว่าย่างนี่ค่อยไปค่อยมาได้อยู่
แม่นแต่ขับรถขับลางก็พอได้อยู่
อ่า ถึกเบื้องยันรถซ้ำเนาะ
บ่
คนละเบื้องบ่
คนละเบื้อง
โอ้ใครแน่ใช่เนาะคันถึกเบื้องยันรถนี่ยันจังได
โดย บ่ได้ดอก
บ่ได้เนาะหาคนสุขให้อึกกระทึกอ่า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 นั่นล่ะพ่อพี่น้องเอ้ยที่ว่าสิเข้าไปเยี่ยมเพิ่นอยู่ทั้งบ้านทั้งเฮือนบัดขี่รถแว่เข้ามาพอดีเฮ็ดเทเลอเทเลอมาอ้าวว่าน้องหมูเหรอวะน่ะเว้ากันก็บ่ตาเออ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 คือสิไปซื้อเนื้อกิน
โดย บ่มีแนวกิน โดย
ก็เดี๋ยวสิไปหารัดนะจังใดอ่าพี่น้องมาแต่ทางฝั่งทมฝั่งไทยบ่แม่น
บ่ บ่มี
เออเออเออใช่ฉันเอื้อยจ่าบ่อ่าผู้ที่มานำน่ะเพิ่นลงไปไทยแล้วบ่
โดย เพิ่นลงไปแต่วันที่สิบ
เออตั้งแต่ว่าแล้วก็ตั้งแต่อาการของน้องโมดีขึ้น
แม่น
อ่าเพิ่นก็ไปว่าซั่นซะโอ้เนาะอยู่ทางเข้าบ้านนี่ก็จังใดรถล่างเซลๆพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าคือกินเนี่ยกินนี่มีหยังแน่ที่น้องกินได้
ก็มีปลาแล้วก็ไข่
ปลากับไข่สองอย่างนี่ได้
แม่น
โอ้ยเนาะพ่อพี่น้อง
แต่หลักๆสุดน่ะคือปลา กินข้าว
หลักๆนี่คือปลาอ่าคือปลานี่เบิดนี่แม่นต้องได้ไปเติม
<laughs> แม่น เพราะว่าอย่างอื่นเราก็บ่มี
อย่างอื่นก็บ่มีเพิ่นว่า
แม่น
นั่นละพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะก็พ่ออยู่ในระหว่างทางก็คือสิบ่ได้เข้าไปทั้งบ้านทั้งเฮือนบ้านนี่เนาะ
โดย
อ่าจังไดทางบ่อตาเพิ่นนี่ถ่ายน้องๆเพิ่นบ่เนาะอ่าจังไดเห็นน้องน้อยสองคนเพราะมันก็อยู่ในทางพอดีกับน้องโมมาเลย
โดย
ตั้งใจจะไปซื้อปลาเนาะมื้อนี้เนาะเออ
แม่น
ก็เดี๋ยวว่าจะไปซื้ออย่างอื่นนะ คือเป็นยังไงชะน้องทั้งข้างทั้งหยังเฮานี่แบบเรียบร้อยบัดนี้บ่รู้สึกเลย
ก็
สบายเนาะ
บ่ได้เจ็บคือเมื่อก่อน
อ่าคือตอนนี้ก็แผลลงแวบลง ก็ยังดีกว่าแต่ก่อนว่าซั่นซะ
โดย แม่นดีกว่าหลายแหละ
หลายที่สุดเนาะว่าแล้วก็ได้กินข้าวแล้วบ่ซะมื้อนี้
โดย กินแล้วตอนเช้ายังตอนเที่ยง
ยังตอนเที่ยงเนาะ
โดยบ่มีแนวกินก็เลย
เบิด เบิดเบิดแนวกิน
ซื้อ โดย
อ่ากำลังสิไปซื้อแนวกินพอดี โอ้ยเนาะถ้าว่าอ่าบ่เบิดแนวกินนี่ก็กินข้าวเที่ยงก่อนแล้วจังไปน้องโง่เนาะ
แม่น
พอดีเที่ยงบัดหาเบิ่งปลาในตู้เบิด
โดย
อ่า อ่าอ่าอ่า
คันบ่มีแนวกินก็บ่ได้ไปดอก
อืมคือหากำลังไปไปได้จักมื้อแล้ว
ขับรถนี่ก็สองสามมื้อแล้ว
ช่วงสามมื้อหากำลังเริ่มครับอ่าเบิ่งอาการเจ้าของคิดว่ามันโอเคอ่าไปได้มาได้แล้วก็จัดการเลย
โดย แม่น โดย แม่น
โอ้เนาะเอาถ่ายคลิปมื้อนี้ก็ยืนเลยมื้อนี้เนาะบ่ให้น้องโมเพิ่นนั่งดอกให้เพิ่นนั่งในรถก็พอละอ่าแบบเร่งๆพอๆพอพี่น้องเอ้ยก็มีคนเข้ามาเยี่ยมมายามบ่จ้ะเนาะ
โดย เมื่อวานก็เบาเสียง
อ่าไอ้เตียงเพิ่นเข้ามาเยี่ยมเบิ่งอาการ
บ่าวเตียงยัง บ่าวเสียงมาวาน
บ่เสียง
โดย
โอ้ไอ้เสียงเนาะ
โดย
เป็นความน้องเพิ่นอยู่เด้เนาะเว้าแบบอ่าออกเสียงบ่อยากชัดปานใด
แม่น
ต้องคุณหูอึงคือบ่เวียนนี่ห้วยต้องทำใจเล็กน้อยเนาะ เออคือทางเฒ่าแม่เพิ่นก็โอ้ยเนาะแห่งสิดีใจแล้วบัดนี้เห็นลูกสาวไปได้
โดย ดีใจแล้ว
ดีใจบัดนี้เนาะ
ก็แบบว่าก็บ่ได้เป็นภาระเพิ่นหลายก็ไคขึ้น เมื่อก่อนก็เสื้อผงเสื้อผ้าก็เพิ่นซักแต่เดี๋ยวนี้เราก็ซักเราเอง
อืม จัดจัดการเองเลยบัดนี้โอ้เนาะเก่งเก่งเก่งเนาะคือ
โดย เพราะว่าเราพอเฮ็ดได้เฮ็ดช่วย
ฮอดฮอดเดือนแล้วบ่น้องที่กลับมาแต่พุ่นนี่
ก็ยังอยู่
ยังเนาะ
ยัง
คือยังบ่ฮอดเดือนดอกพ่อพี่น้องเอ้ย
ยังกลับมาวันที่สาม
ที่สามฮอดวันที่สามพุ่นแล้วเนาะยังฮอดเดือนเออ
โดยแม่น
แสดงว่าเจ้านี่ สุขภาพแข็งแรงเนาะคือเพิ่นว่าเดือนนึงเนาะอ่าไปได้มาได้
สองเดือน
สองเดือนนั่นเด้น้องเพิ่นบ่ฮอดเดือนไปได้โอ้
โดย โดย
ยอมแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยยอมรับว่าน้องเพิ่นนี่เก่ง คือการรักษาตัวนี้เฮ็ดตามแพทย์หมอเพิ่นบอกทุกขั้นตอนว่าซั่นซะ
โดย
อ่า นั่นละนั่นละพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ดีมุกดีใจนำเนาะอ่าคือแต่ก่อนนั่นล่ะก็ไล่เบิ่งคลิปเจ้าของอยู่บ่น้องไล่เบิ่งอยู่บ่
ก็บ่
บ่บ่กล้าเบิ่ง
โดย
อ่ายันว่าไล่เบิ่งในช่องไอ้เตียงบ่หรือช่อง
บ่ได้เข้าไป
บ่ให้เบิ่งซ้ำเนาะ
โดย
เป็นแนวใดเนาะยอมแบบแบบ ย้าน
ก็บ่ แต่บ่ได้เข้าเบิ่ง
อ่าบ่ได้เข้าเบิ่งเนาะยันว่าเขาเบิ่งกับเขาเบิ่งอาการของเจ้าของก่อนมันเป็นแบบใดอาการนี่เขาใช่
แม่น บ่ได้เข้าเบิ่ง ปล่อยให้มันผ่านไปเลยนะ
อ่าแบบบ่แล้วก็แบบบ่อยากเห็นว่าซั่นซะอ่าปล่อยปล่อยไปเลย
แม่น แม่น
อ่าจบแล้วก็จบเพิ่นว่าโอ้
โดย
ยเนาะก็ คือแบบซี่ละตอนนั้นผิดหวังมาตอนนี้บ่ผิดหวังบัดนี้
โดย
สมหวังเนาะรอบนี้เนาะอ่าสมหวังหลายเลยล่ะพ่อพี่น้องเอ้ย
แม่น
บัดน่ะน้องเด้กระตารถกระตาหยังคือบ่ได้มีสิเอาใช้แบบได้ป่าบัดนี้
บ่มีหอยตัวนี้
หอยชะนี่อ๋อไปผู้เดียวเลยเนาะพอสิหาลูกหาหลานไปนำก็บ่บ่ได้หิ้วปลาถือปลา
โดย อ๋อไปผู้เดียว
ไปผู้เดียว
โดย
คันเอ่อสิเอาลูกหลานไปนำผัดย่านเขาเจ้าตกรถ <laughs>
บ่เพิ่นลงโรงเรียน
อ่า
เขาหาก็เลิก
โน คือไปนี่ไปไสแน่แล้วเนาะ
ก็
แบบอ่า
ไป
ตั้งแต่ตั้งแต่ไปได้
ไปโรงเรียนสองเทื่อนี้
เทื่อที่สองอ๋อขับรถนี่เป็นเทื่อที่สาม
โดย เทื่อที่สองไปโรงเรียน
เทื่อที่สอง
แม่นแต่ขับในบ้าน
อ่า ขับในบ้านในอย่างนี้
โดย
แสดงว่าขับเรื่อยแล้ว
แม่นเพราะว่าเราขับอยากให้มันถนัดก่อนที่เราออกนอกออกนอกเพราะว่ามีรถหลาย
อ่า โน
แบบว่าเราถนัดแล้วเราก็ไปบัดนี้
อืมคือการย่างการหยังเฮาย่างหลายก็เครื่องแม่นบ่เนาะ
ก็บ่ได้เคืองเพราะมันอยากหลอยจักหน่อย
อ่าอยากแบบเอาง่ายๆย่างหลายนี่อยากเป็นร้อย
โดย
อ่านั่นล่ะนั่นล่ะเนาะคือมันเอาง่ายๆก็ยังดีบ่ดน
แม่นแบบว่าเราใช้แรงงานมาหลายมันก็อยากลอย
อยู่ว่าได้ไปหาบน้ำเลย
ยัง
<laughs> ก็เดียวไปไปล้างหาบน้ำแล้วเนาะห้วยเอาด้วยสิบ่เซาซะแล้วเนาะฟ้าวแต่อยากเฮ็ดเวียกแท้ว่าซั่นคือการอยู่การกินนี่สะดวกสบายขึ้นพ่อพี่น้องเอ้ยน้องหมู่ขึ้นก็ได้
ยังบ่กล้า โดย
คือแต่ก่อนนี่การกินข้าวกินน้ำนี่ต้องได้ต้มให้เปื่อย
แม่น
เปื่อยแล้วลื่นเลย
โดย
อ่านี่นี่
ก็ต้องได้ยอมให้กินอีก แล้วก็เมี้ยนให้คือเป็นแม่
อืม อ่า โดยโดย
แต่อันนี้เราเฮ็ด
คือ เฮ็ด
เป็นทุกอย่าง
ตอนนี้นี่ได้เบิดทุกอย่างเนาะอ่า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 คือ กินนี่ตอนนี้ก็คือบ่ได้ย้ำเนาะมีแต่ว่ากระตาบกระตาบเอาอ่าเพราะว่าคือน้องเพิ่นว่าล่ะว่าพี่น้องเอ้ยแขวเบื้องหนึงนี่ออกเบิดเลย
บ่ได้ยาม แม่นยังเหลือสามเล่ม
อืมเหลือสามเล่มเนาะถ้าว่าได้กลับไปบัดนี้คือใส่แขวบัดนี้แม่นบ่
ยังบ่รู้
ยังบ่ฮู้อ่า
ถ้าเบิ่งเพิ่นบอก
ต้องต้องรอลุ้นอ่าต้องฟังข่าวก่อนเนาะว่าสิได้ใส่หรือบ่ได้ใส่
โดย แม่น
ถ้าว่าใส่นี่ก็ต้องจังใดแบบอ่า ใส่เงินว่าพี่น้องเอ้ยเงินนี่ต้องแบบต้องได้ทุ่มเต็มโตอยู่แล้ว
โดย
ผู้ทางน้องเบิ้นเพิ่นก็เนาะโอ้ยว่าสิเข้าไปหาทางบ้านผัด มาพี่แหละจึงได้น้องเพิ่นไปใช้หยัง
บ่รู้แหล้ว
อ่าพากันมาพี่เนาะน้องเพิ่นก็ได้
อืม
พากันไปหาแม่ขายหน่อไม้บ่ คืออ่าน้องเบิ้นเพิ่นนี่ก็ตอนน้องโม่ไม้ไม้ก็คือว่าลงไปประจำอยู่พุ่นอยู่เนาะ
โดย
ลงไปเยี่ยมอยู่เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ลงไปลิ้นน้ำอยู่บ่
ก็บ่เพิ่นลงโรงเรียนเดี๋ยวนี้
อ่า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  นั่นน่ะเนาะ อืมคือน้องเบิ้นนี่ก็ตอนน่ะน้องโมไปพุ่นก็ถามเบิ่งเพิ่นเพิ่นก็โอ้อยาก จังไดจัก เพิ่นว่าแนวใดนะลืมเลยเนาะอ่าตอนบัดทางน้องโมผัดลงไปเผาอยู่คุมื้อ ก็บาปเอ้ยโมเพิ่นว่า
โดย
<laughs> ก็คืออ่าน้องเบิ้นกับอ่าเจ้านี่เป็นพี่น้องกันบ่
โดย
อ่าเฉพาะเพิ่นยังว่าว่าเอ้ยหมูเอ้ยหมูแล้วเนาะ
น้อง โดย
อ่า พี่น้องคือพี่น้องเดียว
แม่น
อ่าพี่น้องแบบมาลูกป้าลูกลุงบ่หรือว่าแบบอันนี้
ลูกน้าสาว
ลุงน้าสาว
แม่น
อ่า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 ลูกน้าสาวคือแม่น้องเบิ้ลนี่เป็นน้าสาว
เป็นหลาน เป็นหลานของ
เป็นหลานของแม่
เป็นหลานของน้าสาว
เป็นหลานของน้าสาวอีก มีน้าสาวแล้วก็หลานของน้าสาวโอ้แบบต่อๆกันว่าซั่นซะสองพักสองตอนเนาะก่อนสิฮอดพ่อพี่น้องเอ้ยอืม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 จะพอจังว่าคือบัดเพื่อนใกล้กันได้จ้ะน้องคนละภาคหัวนะเป็นเป็นพี่น้องกันบ่คือเห็นน้องเบิ้ลเพิ่นไปอยู่หั่นก็สิว่า
แม่น โดย โดย เรือนผาหัวน่ะเป็นเรือนแม่เฒ่าของน้องเบิ้น
เป็นเพื่อนของแม่เฒ่า
โดย
โอ้ยเจ้าพ่อยังว่าเที่ยวไปเที่ยวมาแล้วเนาะ
แม่น
โอ้ยบ่พี่น้อง
แม่เฒ่าของน้องเบิ้นน่ะเป็นน้องของแม่เรา
เออบริสร้างถามได้คือเข้าไปหาเฒ่าแม่เพิ่นก็บ่ได้สู่ถามนะเห็น
โดย
อ่าจังไดเห็นน้องโมโทรมาเนาะตอนน่ะอยู่โรงพยาบาลฝั่งไทย เห็นเพิ่นจับโทรศัพท์มาหาเอ้าว่ะบ่ได้ถามเพิ่นบัดแล้วว่าเป็นพี่น้องกันโอ้
แม่น โดยพี่น้องกัน
ยเนาะ คืออ่าตอนแรกเนี่ยคิดว่าน้องโมน่ะมีโทรศัพท์สองเครื่องและอ่าป้าให้แม่เครื่องนึงแล้วน้องโมถือไปเครื่องนึงหั้นนะ
โดย
บัดแล้วผัดอ่าเห็นน้องโมโทรมานั่นอ้าวอ้าวว่าซั่นอ่านางโมโทรมาว่าซั่นเนาะ
โดย
แม่เพิ่นได้เบิ่งก็โอ้ยยิ้มก็ตอนไปนี่คิดเอาได้น้องแบบอ่าเห็นแม่โทรไปนี่
ส่วนหลายนี่แม่บ่ได้โทรไป มีแต่เราโทรมา
แม่นเห็นหน้าแม่แวบแรกนี่
ใจ
ดีใจเนาะอ่า
โดย แรกแรกน่ะโทรมาตั้งแต่ฟื้นได้ออกมาพักผ่อนมื้อบ่หรือสองมื้อ แต่ว่ายังบ่ทันได้ตอนนั้น
อืมพอพอพอได้แต่เบิ่งหน้า
แม่น แต่ก็โทรมาทุกมื้อ เพราะว่าอยากเห็นหน้าแม่
อืม ได้เห็นหน้าแม่อ่าแต่แต่เพิ่นก็เว้าเว้าไปก็เฮาตอบบ่ได้
โดย แม่น เราตอบบ่ได้
โอ้ย จังพออ่าเฒ่าแม่เพิ่นว่าบ่ได้นอนกินกินข้าวก็บ่ได้กินเพิ่นว่าอ่าจังไดอยากเห็นหน้าลูกก็แฮงกระเต็กเพิ่นว่าคิดฮอดแน่ก็ปานนั้นเพิ่นว่าอ่ายันลูกบ่ดีบ่เซาเพิ่นว่า
แม่น โดย แม่น
คือเห็นหน้าลูกผัดสิกินข้าวก็กินบ่ได้นั่งก็นั่งบ่แจ๊กเที่ยวลุกเที่ยวย่างโอ้ยว่าเป็นแนวใดน้องหมู่เพิ่นคือว่าอยู่กับไอ้เตียงกับพี่น้องอยู่ว่ะ
โดย โดย
คืออ่าเอื้อยจาเนาะก็เป็นพี่น้องเฮือนใกล้เฮือนเคียงลูกป้าลูกลุงแม่นบ่
โดย แม่น เป็นลูกป้า
อันเด้เนาะเพิ่นได้เบิ่งคลิปได้เบิ่งหยังบัดเห็นน้องโมโทรมาวันนั้นน่ะอ่าน้องโมวางปึ๊บย่อยนั่งย่อยยืนเอ้าเป็นแนวใดแม่บัดนี้ว่าลอยบ่ว่าพูนน้องเบิ้นโอ้ยเนาะขี่รถกลับไปกลับมาอยู่คือเฒ่าแม่เพิ่นก็โอ้เพิ่นเห็นอ่าจังใดน้องตอนน้องโมอ่าผ่าตัดน้องโมถามอยู่ตอนกลับมานี่ถามอยู่บ่
ก็บ่ได้ถาม
โอ้ยพอดีเลยสิสิเล่าสู่ฟังเนาะ
โดย
เพิ่นว่าเห็นอ่าในคลิป
แม่น
เห็นในคลิปไอ้เตียงอ่าพี่น้องหั่นแหละให้เบิ่งเห็นน้องโมจังไดใส่เอ่อสายผ่านหูดมหูดังอยู่เพิ่นว่า
แม่น เพราะว่าช่วงนั้นกินข้าวผ่านสาย
แม่น
และอีกอย่างเราก็เว้าบ่ได้ช่วงนั้นน่ะ
แม่นจนให้น้ำลูกเพิ่นว่า
เพราะว่าได้หยิบอันนี้เดะ
เออให้น้ำลูกแล้วเพิ่นว่าอ่าเพิ่นเบิ่งในคลิปจักแม่นจังมนุ่มมนุ่ยเพิ่นจักเลือดจักไปชังเพิ่นว่าติดอยู่เพิ่นว่าเห็นลูกก็ให้น้ำเพิ่นว่านั่งก็นั่งบ่เจ็บยันลูกบ่ดี
แต่มันก็ยังเว้าบ่ได้ แม่น แม่น
เออพออ่า จังใดเห็นอ่าเพิ่นออกมาจากอ่าใส่สายใส่หยังระบัดไข้นี้เพิ่นว่าอ่านั่งก็พอนั่งอ่าเจ็บอยู่ประมาณนาทีสองนาทีก็ลุกอีกแล้วว่า
โดย
บัดถามในกล้องหดบ่เว้าได้ยันอ่า เพิ่นว่ายันอ่านางหมู่เพิ่นเบิ่งคลิปเพิ่นว่า
โดยแม่นเพราะว่าอยู่ผู้ก็เบิ่งเบิ่งตลอดผู้ใดเข้ามาก็เบิ่ง
นั่นเด้เนาะ นั่นแหละเพิ่นว่ายันนางหมู่เบิ่งคลิปยันอ่าลูกคิดน้ำลายเพิ่นว่าเออบัดถามนอกกล้องหดเว้าสู่ฟังโอ้ยว่าเนาะเป็นแนวใดแม่คือว่าในกล้องยันอ่าลูกสาวเบิ่งเพิ่นว่า
โดย
ยันลูกสาวเบิ่งแล้วสิคิดนำบัดแฮงสิอยากมาไว้เพิ่นว่าเออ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 เคยเว้าหยอกอยู่ได้เฒ่าแม่เพิ่นก็ได้ถ้าว่าน้องหมู่กลับมานี่สิจื้ออยู่บ่ว่าซั่น เพิ่นว่าจื้อแล้วเพิ่นว่าลูกเจ้าของ <laughs> เออบัดอ่าว่าแล้วอ่าในเฮือนน้องหมู่นี่มีกันจักคนก็ลึบ่ได้ถามเลยตั้งแต่เขามา
มีอ้ายสองคน
มีอ้ายสองคนอ่าแต่อยู่เฮือนลูกเฮือนเมีย
แม่นแต่อยู่หลักๆนี่ก็คือสองคนกับแม่
อืม สองคนกับแม่อ่าสองแม่ลูกเฉพาะเนาะจังแบบว่าอ่าน้องหมู่ไปทางเฒ่าแม่กินข้าวบ่แซ่บ
แม่น โดย แม่นเพราะว่าได้อยู่ผู้เดียว
แม่อยู่ผู้เดียวนึงมาบัดอ่าบ่มีผู้ปากผู้เว้านำ
แม่นเราเคยอยู่นำกันแล้วเราก็บ่ชินบัดนี้
แต่น้องหมู่เจ้าคือกันปะจ๊ะ
<laughs> ก็ คิดคือกัน
คิดคือกันเนาะอ่า
โดย อีกอย่างเราไปพู้นเราก็ย้านบ่ได้กลับมาเป็นคือเก่า
อ่า อืม
และอีกอย่างก็ย้านโอ๊ยหลายอย่าง
แบบอันตอนไปตอนแรกเอ่อเพิ่นนี่น้องคิดอะไรเนาะแบบ
คิดย้าน
ความคิดในหัวเลยตอนน่ะ
ย้านบ่ดีย้านบ่กลับมาเป็นคือเก่าย้านได้ตัดแข้งตัดขาอิหยัง
คิดอ่าสารพัดเลยอ่า
แม่นทุกอย่าง
ยันอ่าไปทิมก็ขออนุญาตนำเนาะไปแล้วทิมกระดงกระดูกอ่าอยู่ข้างเพิ่นเพราะว่า
แม่น แม่น
อ่าเอากระดูกมาทิ่มอยู่บ้านซื่อๆอ่าคือในบ้านในเมืองเฮานี่ก็มีหลายแน่นอนน้องเนาะอ่าแบบว่าไปเหตุการณ์เหตุงานผัดอ่าเจ็บเป็นเอ็นอุ่นผัดอ่าเสียชีวิตอยู่ทั้งนั้นผัดเอากระดูกมาทิ่มอยู่บ้าน
แม่น โดย แม่นอีกอย่างเราก็ไปจากนี้ก็ย่างไปปกติหั้นนะย้านมาแหละติดเตียงบ่หรืออิหยัง
อ่า คิด
ก็แม่นคิด
อ่า
แต่ก็แม่นอยู่ว่าเพิ่นน่ะเก่งเก่งเราก็ห้ามห้ามความคิดบ่ได้
แม่น
ก็ได้คิดอยู่
ได้คิดเนาะบัดนะปึ๊บไปแล้วมาแล้วเป็นอะไรบัดนี้ความคิดนี้
โดย ก็ เปลี่ยนเลย
ลบทิ่มเลย
แม่น
อ่าคิดแบบใหม่บัดนี้เนาะอ่า
โดย
ดีใจอยู่บ่จ้ะเนาะ
ก็ดีใจนะ
ดีใจเนาะอ่าคือตอนนั้นเขามา
โดย
อ่าให้อยู่พ่อพี่น้องเอ้ยอ่าคือตอนนั้นนี่นัดกับหมอบ่แม่นว่านัดนะข้ามไปเนาะข้ามไปแบบว่าบ่ได้นัดบ่หยัง
อืม โดย แม่น
ข้ามไปแล้วอ่าหมอเพิ่นยังอ่าคิวหลาย กลับมาเห็นเขาบอกคำทายลงอ้าวน้องหมูเป็นหยังเนาะบัดนี้ว่าเขาเบิ่งก็ได้ประมาณครึ่งๆกลางๆนั่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ยก็เอ้า
แม่น
เบิ่งหลายไงสิให้น้ำกันได้นี่วะ <laughs> เอาคือมื้อนี้ก็สิไปซื้อปลาเนาะอ่าก็สิเอาเงินให้กับทางน้องโมก่อนพ่อพี่น้องเอ้ยจัก
โดย
สี่ห้าสิบพันเนาะพอได้จังไดซื้อปลาไว้ซั่นอ่าคือ อ่า อาหารการกินเพิ่นนี่ก็ต้องกินปลาเนาะปลาก็ต้องเป็นจังไดปลาปลานิลเนาะโอ้ยว่าชื่อปลาก็ยังอยากลืมว่าพี่น้องเอ้ยปลานิลนี่โลนึงก็บ่แม่นอ่าสี่ห้าสิบแล้วบ่จักเนาะน้องหมูเนาะ
โดย ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าเนาะ
โดย
เอาอันนี้เอาครึ่งโลซะก่อนเด้อซะเด้อ
โดย
บ่มีห้าสิบห้าเนาะเอาซะเนาะน้องโมเนาะอ่าพอได้ซื้อปลาเนาะ
โดยขอบใจ โดย
อ่าห้าสิบพันพ่อพี่น้องเอ้ยซอยๆกันไป คือไปมื้อหนึงนี่ซื้อมาจักตัวก็เนาะ
ลางเทื่อก็สองโต
สองตัวสองตัวนี้กินผู้เดียวบ่หรือว่ากับเฒ่าแม่
กับแม่แหน่ ผู้เดียวแหน่
อ่าคือเฒ่าแม่เพิ่นนี่เอาง่ายๆเห็นลูกซื้อแนวอยู่แนวกินนี่คือสิบ่อยากกินน้ำ
โดย อีกอย่างก็เราซื้อมาหลายมันก็ใส่ตู้มันก็บ่อยากแซ่บใส่ตู้ไว้เหิงนะ
อ่า โดยโดยคือเบิดเลยยังไปซื้อเอาเนาะ
แม่น
สองตัวนี้ได้เป็นทิศสองทิศพุ่นจักน้องหมู
โดยเป็นพิษอยู่
คืออ่าผู้เดียวว่าซั่นจ้ะกินก็
อืม
แบบว่าเฮาสิกินแบบคืออ่าบ่ได้นี่นี่ก็ยากยากอยู่เนาะ
โดย
กินก็ค่อยกินยิบๆแย้มๆว่าซั่นซะโดยโดยเนาะเอาคันซั่นก็สิให้น้องเพิ่นอ่าไปหาซื้อปูซื้อปลาก่อนเถอะเนาะเอาสบายดีเถอะน้องโมโดยสบายดีเนาะไปสบายพี่น้องเอ้ยเอาเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็คือสิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะจังไดก็กราบขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้อง
โดย
เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนที่ออกมากดติดตามรับชมคลิปแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาคลิปของบ่าวเวียดไปพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะเนาะถ้าหากว่าเนาะบ่าวเวียดเราผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยน้ำลายหลายเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดยท้ายนี้ก็ขอให้พ่อพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแรงเบิดสุขุสุคนความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจมุ่งมา่ปรารถนาเด้อเนาะท้ายนี้บ่าวเวียดเองคือขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อพี่น้องสบาย